ภาวะซึมเศร้าเป็นภาวะของการจมปักอยู่กับอารมณ์ และการที่จิตจมปักอยู่กับอารมณ์นี้เป็นสิ่งที่สะท้อนและทำให้ได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติของจิตก็คือ จิตจะตอบสนองต่อสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวจิตมากที่สุด การที่จิตตอบสนองสิ่งที่อยู่ กับจิต ตัวจิตเนี่ยมากที่สุดเนี่ยหมายถึง มีอะไรเกิดขึ้นอยู่บนจิตใจของเราจิตจะตอบสิ่งนั้นโดยทันที โดยที่เราไม่ต้องไป ควบคุมหรืออยากจะให้เกิดหรือไม่อยากจะให้เกิด เมื่อมีสิ่งใดก็ตามปรากฏอยู่บนจิตใจของเราเนี่ยจิตจะตอบสนองสิ่งนั้น โดยที่ ไม่ได้ขออนุญาตจากเรา มันก็จะเป็นไปตามกลไกทางธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยเป็นธรรมชาติในการน้อมไปในอารมณ์โอนไปในอารมณ์เอนไปในอารมณ์แล้วก็คล้อยตามอารมณ์อยู่เสมอ ฉะนั้นหลายครั้งที่เราเองขาดสติเพราะมีอารมณ์ มาปรากฏอยู่บนจิตใจแล้วเราไม่ได้รู้จักอารมณ์ที่เกิดขึ้นบนจิตใจของเรา แล้วอารมณ์เหล่านั้นก็ชักลากดึงใจเราไปสู่การกระทำตอบสนองต่ออารมณ์เหล่านั้นหลายครั้งหลายหน แล้วสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนที่มีภาวะซึมเศร้าจิตจะคิดวนอยู่กับอารมณ์นั้นซ้ำๆอยู่เสมอ นั่นคือลักษณะของการตอบสนองต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตฉะนั้นการระลึกถึงพระรัตนตรัยคือการสร้าง กระบวนการการตอบสนองอารมณ์ใหม่ให้กับจิตโดยให้จิตระลึกถึงพระรัตนตรัยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถย้ำย้ำซ้ำๆอยู่เสมอ พระรัตนตรัยมีคุณสมบัติความเป็นกุศลส่วนอารมณ์ที่ดึงจิตลงไปสู่ภาวะซึมเศร้ามีคุณสมบัติทางด้านอกุศล เมื่อเราสร้างการระลึกถึงพระรัตนตรัยให้เกิดขึ้นกับจิตสิ่งที่อยู่ใกล้จิตที่สุดในเวลานั้นก็คือพระรัตนตรัย ฉะนั้นธรรมชาติของจิต ที่เมื่อมีอะไรอยู่ใกล้ตัวมันมันจะตอบสนองสิ่งนั้นเมื่อพระรัตนตรัยถูกนำไปสู่การระลึกถึงย้ำย้ำซ้ำๆอยู่ใกล้จิตมากที่สุดจิตก็จะตอบสนองต่อพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยที่เป็นตัวมหากุศลก็จะค่อยๆเปลี่ยนจิตไม่ให้ตกไปอยู่ในข้างของอกุศล อารมณ์ทั้งปวงที่เคยมีอยู่ในจิตใจในก่อนหน้านั้นอารมณ์เหล่านั้นก็ไม่ได้รับการตอบสนองแม้มันจะมีอยู่ก็ตามแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองเพราะอารมณ์เหล่านั้นจะค่อยๆห่างออกไปจากจิตสิ่งที่อยู่ใกล้จิตมากที่สุดก็คือการระลึกถึงพระรัตนตรัยในเวลานั้นฉะนั้นความเป็นกุศลเวลาถูกตอบสนองแต่ละครั้งจะมีการสะสมในสิ่งที่เป็นกุศลนี้อยู่บนจิตใจของผู้ระลึกเอง นั่นหมายถึงว่า จิตเราระลึกถึงเรื่องอะไร มันจะมีคุณสมบัติของเรื่องนั้นปรากฏขึ้นอยู่บนจิตใจของเราและส่งผลต่อความรู้สึกทางด้านจิตใจของเราไปด้วยเรานึกถึงคนที่เราโกรธจิตใจเราดีใจไหม จิตใจเรามีความสุขไหม จิตใจเราเบิกบานไหม มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกข์ค่ะ
เกิดความโกรธ เวลานึกถึงคนที่เราโกรธทำไมมันต้องเกิด